สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ มาถึงดวงความรักธาตุสุดท้ายสำหรับรอบวันที่ 16-29 กุมภาพันธ์นะคะ คือชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ มาดูกันว่าความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีพฤษภกันย์มังกรหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ใช่ลองเปิดใจดูแบบช่องเปิ้ลก่อนนะคะ ว่าตรงมากน้อยแค่ไหน อยากจะเปิดใจดูแบบเขาเลยนะ อยากจะดูแบบราศีแบบไทยเพิ่มเติมด้วยก็สามารถทำได้ หรือถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดของคุณเป๊ะๆนะคะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือแบบลัคนาค่ะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าลัคนาหายังไง เปิ้ลมีวิธีสอนเอาไว้ตามลิงก์ไปหาได้นะคะ ช่องเปิ้ลจะยึดวันที่กับวันที่เกิดนะคะ แล้วก็ลัคนาเป็นหลักก็แล้วกัน ส่วนถ้าเกิดว่า ดูเป็นเขาเรียกนะ ให้เราดูเป็น entertainment ดูเป็น guideline แนวทางเนอะ เพราะว่ามันเป็นดวงส่วนรวม มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงแบบตรงกับคุณเลยเป๊ะๆก็จำเป็นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมค่ะ Love Story Oracle ไพ่คู่บุญนะคะ Character Emotion Cards มาดูอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ไพ่ทาโร่เรามาเริ่มกันเลยกับไพ่คู่บุญนะคะ คนธาตุดิน ช่วงจังหวะเวลานี้นะครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ Energy เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไหนมาดูซิ ธาตุดิน ความรักจะเป็นยังไงบ้าง Energy เป็นยังไงบ้าง ไพ่ดีดตลอดเวลา <laughs> มา คนธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรนะ ความรักช่วงนี้เป็นยังไง ไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรเนี่ยมาดูหน่อย ว้าว ผลบุญนำพาช่วงนี้อาจจะแบบทำบุญเยอะ หรือว่าถ้าเกิดคุณบอกโอ๊ยที่ผ่านมาคือชีวิตมันไม่ค่อยดีเลย ก็ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วค่ะว่าทำดีได้ดีนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำไว้มันจะส่งผลในเร็วๆนี้นะ เป็นไพ่พระเลย หรือบางทีมันอาจจะหมายถึงคุณปลงแล้วก็ได้นะ แต่ใดๆก็ตามเปิ้ลคิดว่าความดีจะเป็นเกราะปกป้องคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องใดๆก็ตามนะ ก็เป็นไพ่ที่ดีมาก บางคนแบบว่าผิดหวังในเรื่องความรักมาตลอดเลย มันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะ ขอให้คุณทำดีต่อไปค่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้ในเรื่องของการทำความดีนะ เพราะว่าคุณจะสร้างทรัพย์เนอะที่เขาเรียกว่าอริยทรัพย์ให้กับตัวเองได้ตลอดเรื่อยๆก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราดูใบนี้ค่ะว่ามันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ Character Emotion Cards ก่อน Energy อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เป็นตัวคุณเองก่อนเนาะ หรือว่าถ้ามันไม่ใช่พลังงานของคุณก็อาจจะเป็นคนรอบตัวของคุณ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเยอะๆ คู่คุณแฟนคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มา จูบเก่ง ยังไงคะเนี่ย พูดไม่พูดเนาะ จูบเลย <laughs> รักอิสระค่ะ มีความเป็นผู้นำสูง โอเค พูดจาดีมีวาทศิลป์พูดตรง มันจะเกี่ยวข้องกับคำพูดเยอะมากเลยเนาะ จูบจริงๆก็เป็นปากถูกปะ พูดน้อย พูดตรง แล้วก็พูดจาดีมีวาทศิลป์ คุณอาจจะไม่ได้พูดเยอะในช่วงนี้นะ พูดเยอะแบบ พูดแบบลิงหลับอะไรเงี้ย แต่คุณจะพูดเมื่อมันมีความจำเป็น หรือว่าตรงประเด็น หรือว่าสำคัญ แล้วก็พูดโน้มน้าวใจคนได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นจังหวะเวลานี้อะไรที่เกี่ยวข้องคำพูดคำเจรจาค่อนข้างดี ถ้าคุณมีอะไรที่อยากจะต้องพูดคุยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักใดๆเนี่ย คุณสามารถใช้จังหวะเวลานี้ในการไปพูดได้ เปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะแบบ พูดได้แบบเหมือนโน้มน้าวใจคนได้อะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็สามารถใช้จังหวะเวลานี้ได้เนาะ รักอิสระกับจูบเก่งเนี่ย เปิ้ลมองว่าถ้าคุณยังโสดอยู่เนี่ย คุณก็อาจจะยังแบบหวงแหนความโสดของคุณเนาะ อาจจะยัง flirt อยู่ อยากแบบค่อยๆเลือกก็ได้ ผลบุญนำพาเนี่ยอาจจะมีเข้ามาให้คุณเลือกหลายคน ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณเนาะ ได้เข้ามาให้คุณได้พบเจอพูดคุยทำความรู้จักกันก่อน อาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรมาก ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครมีความสัมพันธ์แล้วเนาะ เป็นคนมีคู่มันก็คิดว่าความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะดี เพราะมันคุยกันรู้เรื่องอะ จังหวะเวลานี้มันไม่ทะเลาะกันแน่ๆ แล้วก็แบบ เข้าใจกันดีเนาะ ก็เป็น energy ที่ดีเนาะ คนธาตุดินถึงแม้จะเป็นการทำคลิปธาตุสุดท้าย แต่ก็คุ้มค่าสมการรอคอยถูกไหม มาดูค่ะ ไพ่ทาโร่นะ คนโสดความสัมพันธ์ งงๆ แบบแอบคุยอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าอาจจะโสดสนิทหรือโสดแบบมีคนคุยก็ได้ เรามาดูกัน energy ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ จะเป็นยังไงเอ่ย 9 ไม้ 2 เหรียญ งานกับเงินเด้อ 4 เหรียญ 3 ไม้ 1 ถ้วย คุณพระ แล้วก็สเตรงนี่ไง ผลบุญนำพาจริงๆ ต้องบอกว่าคุณอาจจะง่วนกับการทำมาหากิน ทำมาหาได้ ทำงานหาเงินต่างๆ นานา อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ในกรณีโสดสนิทนะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเลยก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรือไม่ต้องการนะ แต่ว่าไม่มีเวลาก็เป็นไปได้ แล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินต่างๆ นานา แก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาประทะคุณเองค่ะ อาจจะเป็นรักทางไกล เป็นคนต่างชาติต่างภาษา เป็นคนอยู่คนละจังหวัดแบบนี้ก็ได้ หรือคนที่เจอกันจากหน้าที่การงานก็ได้ เพราะคุณดูงานยุ่งไง เป็นคนเก่าๆวนกลับมาก็ได้นะ เป็นคนคุยเก่า เป็นแฟนเก่า เป็นเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย อยู่ๆก็ได้เข้ามาสานสัมพันธ์พูดคุยกันเฉยเลยอะไรอย่างงี้เนาะ เมื่อมันถึงเวลาไง ผลบุญนำพาก็คือเมื่อถึงเวลามันก็จะมีการวนกลับมาพูดคุย หรือก่อนหน้านี้เราเป็นเพื่อนกันไม่ได้คิดอะไรอยู่ๆแบบเอ้ย ก็ได้กลับมาสานสัมพันธ์ในเชิง เป็นไงบ้างสบายดีไหม แล้วก็ค่อยๆสนิทสนมกันมากขึ้นก็เป็นไปได้ energy มันยังไม่ได้เป็นแฟนหรืออะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าเราดูคนโสดใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกแบบ1ถ้วยอะ รู้สึกดี รู้สึกว่ามันเป็นความรัก รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆศึกษากันไปเนาะ หรือมันอาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะ ในกรณีที่เป็นแฟนเก่า เป็นคนคุยเก่า อยู่ๆมันหายไปอะ มันจะมีการวนกลับมาในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะ Strength กับ2เหรียญแน่นอนเป็นคนเก่าๆได้เยอะมาก ถ้าเกิดใครรอในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ แต่กลับเข้ามาคุยแล้วมันพัฒนาได้ไหมเปิ้ลก็ต้องบอกว่ามันอาจจะยังต้องรอคอยเวลา มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาได้ในจังหวะเวลานี้เนาะ มี4เหรียญคือเป็นไพ่ของการที่แบบ ด้วยความว่ารักอิสระมันหมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะ ที่แบบยังมีภาระความรับผิดชอบหลายอย่าง และไม่สามารถโฟกัสเรื่องความรักเต็มที่ หรือคู่กรณีของคุณที่เข้ามาสนใจคุณเนี่ย ตัวเขาก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่า Character Emotion Card ขึ้นมาว่ารักอิสระถูกปะ คือมันมีความชอบกันนะ คุยกันแล้วมันคลิกนะ แต่ว่ามันมีความไม่พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือปัญหาใดๆก็ตามของคุณหรือคนคนนั้นก็ได้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันคุยกัน แต่มันยังไม่ได้พัฒนาเกินเลยไปจนกว่าข้ามความเป็นคนโสดอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ใครรอคอยคนเก่าก็มีแนวโน้มวนสูงมากนะ แต่ปัญหาเดิมๆยังอยู่ไหมยังอยู่นะ ถ้าจบยังไงก็ให้พิจารณาด้วยว่าตอนนั้นมันจบเพราะปัญหาอะไร ก็ต้องบอกว่าปัญหาเดิมๆมันยังอยู่ อาจจะต้องกลับมาเพื่อช่วยกันแก้ มันถึงจะสามารถดีขึ้นได้เนาะ มา Love Story Oracle 1ใบให้คนโสดธาตุดินค่ะ Daydream เนี่ย คนที่คุณฝันถึงเนี่ย ถ้าเกิดคุณบอกว่าตอนนี้คุณคิดถึงคนคนไหนนะ ที่เปิ้ลพูดถึงเนี่ย คนคนนั้นล่ะค่ะ ที่เขาจะวนกลับมา ถ้ามันเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วเนาะ หรือถ้าคุณเป็นคนโสด คุณฝันอยู่เมื่อไหร่ฉันจะเจอเนื้อคู่นู่นนี่นั่น ซูนค่ะนะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ อุ๊ย ไพ่ดีดีเนาะ คนธาตุดิน เปิ้ลว่า enjoy นะ เราไม่ต้องไปรีบตามหานะ คุณใช้ชีวิตของคุณไปค่ะ ทำงานหาเงินอะไรของคุณไป ถึงเวลาค่ะ บุญสัมพันธ์จะเข้ามาเอง เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณพยายามเนาะ ต่อมาคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ คุยกันมานานแล้วหรือเพิ่งคุยก็ได้ เรามาดูซิว่ามันจะมีการพัฒนาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ไหม ไหนมาดูซิ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไร Hermit เงียบเชียว The Sun ว้าว Wheel of Fortune หู Major Arcana Page of Coin เด็กถือเหรียญ 3 เหรียญ แล้วก็ 3 ถ้วย คุณพระคุณเจ้า <laughs> คนที่เงียบๆไป หายไป คนที่คุณชอบ มันจะมีการวนกลับมาพูดคุย แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ Wheel of Fortune ขึ้นมา โชคชะตาลิขิตค่ะ มันเหมือนไพ่นี้เลยเนาะ เนี่ย ไพ่ผลบุญส่งถึงอะ เปิ้ลมองว่า คือตอนนี้ถ้าเกิดคุณสร้างคุณงามความดี หรือทำดีไปเรื่อยๆ หรือคุยกับคนคนนึงไปเรื่อยๆ แบบที่คุณแบบซื่อสัตย์รอคอยอะไรอย่างงี้นะ มีความมั่นคงมากๆ เพราะคนธาตุดินเป็นคนที่มั่นคงมากๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีค่ะ มันจะมีการเหมือนแบบ อย่างน้อยอะ มันอาจจะยังไม่ได้ขยับเขยื้อนสถานะนะ แต่ก่อนหน้านี้ถ้ามันคุยบ้างหายบ้างเนาะ มันมีไพ่ Hermit คืออาจจะแบบไปคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดี มันจะคิดตกค่ะ มันจะคิดออกนะตอนนี้ ถ้าเป็นตัวคุณคิดคุณจะรู้แล้วว่าคุณควรจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร แต่ถ้าเป็นอีกคนนึงคุณอะรู้ตัวเองอยู่ละ แต่อีกคนนึงอะอาจจะยังงงๆ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยังไงดี เขาก็จะคิดออกค่ะว่าเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณ แล้วมันจะมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น โอเค มันอาจจะยังไม่เป็นแฟนนะ แต่มันจะมีการกลับมาสานสัมพันธ์ในเชิงที่แบบ มีความสุขมากๆเลยอะมี The Sun ขึ้นมาเปิ้ลมองว่ามีความสุข มีความแบบอยากคุย มีความมีเสน่ห์มากๆถ้าเกิดว่าไม่ใช่แค่คนคนหนึ่งนะ คุณอาจจะเจอหลายๆคนเข้ามาก็ได้ เพราะมีทั้ง3ถ้วยและ3เหรียญเข้ามาเหมือนสานสัมพันธ์กัน ซึ่งคุณก็อาจจะยังไม่เลือกใครก็ได้ คุณก็อาจจะยังคุยๆทำความรู้จักไปก่อน ด้วยความว่าเสน่ห์แรงอาจจะยังไม่เลือก ก็เป็นไปได้ เพราะคุณอาจจะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองใช่ไหม ซึ่งก็ไม่ผิด มันก็มองว่าถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกับใครเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้เนาะ ซึ่งเปิ้ลมองว่าถึงเวลาแล้วค่ะ Destiny จะจัดสรรคนมาให้คุณนะคะ ก็ยินดีด้วย ถ้าเกิดมีคุยอยู่แล้วนะตอนนี้แล้วหายไป เดี๋ยวมันจะมีการกลับมาขอคืนดี แล้วก็มีการวนพูดคุยกันใหม่ ถึงแม้จะยังไม่ได้พัฒนาในเชิงเป็นแฟน แต่มันจะมีความสุขมากขึ้น ซึ่งก็แฮปปี้มากนะคะ ต่อมา Love Story Oracle 1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินค่ะ ว้าว เป็นไพ่ทานตะวันเนี่ยเหมือน The Sun เลยเนาะ Maturity มันอาจจะสุกงอมอย่างที่บอกเวลาถ้าเกิดเราคุยกับใครมานานๆเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าตกลงมันจะยังไงกันแน่อะไรเงี้ย มันจะมีความชัดเจนนะ เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคนคนนี้มันพัฒนาได้ มันจะมีความชัดเจนในเชิงคุณจะรู้สึกสนิทสนมกับเขามากขึ้น มีการสานสัมพันธ์มากขึ้น แต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ เราก็จะรู้แหละว่าคนนี้ไม่ใช่ละ แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกับเขาใดๆก็ตาม แต่จากพลังงานไพ่เปิ้ลคิดว่ามันจะไปในเวที่สมหวังพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่า เพราะมันมี3ถ้วยเนาะ มองว่าน่าจะแฮปปี้ดีดา แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะแปลว่าคุณก็อาจจะรู้สึกไม่อยากชอบเขาแล้ว แล้วคุณไปเจอคนใหม่ที่ลันลากว่าก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า energy ของคำว่า The Sun น่ะ มันหมายความว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คุณจะแบบมันดีสำหรับคุณก็แล้วกันอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ โอ้ยพลังงานดีๆเนาะ คนธาตุดิน ต่อมา คนมีคู่บ้าง ความสัมพันธ์ชัดเจน จะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้ทั้งคู่นะ มาดูกันว่า energy ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ผลบุญจะส่งเสริมอะไรคู่ของคุณบ้าง ไหนมาดูซิ Four of Wands ว้าว เห็นไหม ดูหน้าไพ่ค่ะ รักกันดูดดื่ม Queen of Swords อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ <laughs> พูดตรงไง Five of Cups อ่ะ เนี่ย ระวังนิดหนึ่ง Four of Swords แหมขึ้นมาใบแรกเหมือนจะดี 2ถ้วย โอเค ปิดจบดีนะ ถือว่าโอเค อัศวินถือเหรียญ ด้วยความเป็นคนธาตุดิน คุณอะรักใครคุณรักมั่นคงอยู่แล้ว แต่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในความสัมพันธ์เนาะ เหมือนลิ้นกับฟัน ระมัดระวังเรื่องคำพูด เพราะเมื่อกี้ Character Emotion Card ในช่วงแรกเราก็บอกแล้วว่าพูดน้อย พูดตรง มันแปลว่ามันอาจจะมีคนนึงพูดตรง และทำให้อีกคนนึงรู้สึกไม่โอเค ก็เลยพูดน้อย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันอาจจะเป็น energy ของสองคน มันเลยมีภาวะว่าถ้าเกิดพูดแล้วมันไม่โอเค มันจะมีความเสียใจเกิดขึ้นกับคนที่ถูกพูดเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรขอให้คิดดีๆก่อน อย่าไปคิดว่า เออไม่เป็นไรหรอกพูดไปเลย แล้วเราทำลายความรู้สึกของคนที่เรารักอะ อันนี้อาจจะไม่โอเคเนาะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์หยุดนิ่ง ก็ได้ทั้งที่รักกันเนาะ มันมี2ถ้วยกับ4ไม้ เปิ้ลบอกเลยความสัมพันธ์ของคุณยังมั่นคงอยู่ แต่ระมัดระวังเรื่องคำพูดเท่านั้นเอง เราไม่ควรจะไปทำร้ายจิตใจคนที่เรารักถูกไหม และเช่นกันคุณก็คงไม่ได้อยากให้คนที่เรารักอะมาทำร้ายจิตใจคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรที่ประชดประชัน ก็ตามเพราะฉะนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีการประชดประชันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็ขอให้คุณ พูดก่อนคิดมีสติเยอะๆนะเพราะเวลาเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยสุดท้ายคำพูดจะมาเป็นนายเราถูกปะเพราะมันขอโทษไปมันก็ยังก็ต้องบอกว่ามันจำอะเนาะให้อภัยแหละแต่มันก็ยังจำซึ่งมันก็ไม่ดีในความสัมพันธ์สะสมไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นตัวปัญหาให้กับความสัมพันธ์ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณทะเลาะกันไปละเอ้ยพูดไปละไม่ได้ตั้งใจเสียใจคุณไปพูดขอโทษได้เลยค่ะเปิ้ลเชื่อเลยค่ะว่าคนรักของคุณพร้อมจะให้อภัยคุณหรือถ้าคนรักเป็นคนพูดใส่คุณเขาจะมาขอโทษคุณและขอคืนดีเนาะเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยแต่ถ้ายังไม่พูดจะดีที่สุดนะแล้วก็มีอะไรก็คิดก่อนพูดอย่าประชดอย่าพูดตรงจนเกินไปรักษาน้ำใจของคนที่เรารักไว้มากๆด้วยนะอันนี้คือสำคัญมากแล้วก็มาค่ะ Love Story Oracle 1ใบให้คนมีคู่ธาตุดินมาคนธาตุดินบางทีก็แบบว่าพูดตรง Self love อะรักตัวเองมากๆถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ถูกแฟนพูดไม่ดีอะไรเงี้ยคุณก็กลับมารักตัวเองก่อนค่ะอย่าไปคิดเยอะคิดมากกับเขาถ้าเขากลับมาขอโทษคุณให้อภัยเขาอยู่แล้วแหละเปิ้ลรู้แต่ว่าก็อาจจะต้องค่อยๆบอกเขาเนอะแต่พลังงานบอกว่าก่อนที่เราจะรักคนอื่นได้เราต้องรักตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นเราก็อย่าทำคนอื่น แบบที่เราไม่อยากได้อะสมมติก่อนที่เราจะพูดถ้าเกิดว่ามีคนมาพูดแบบนี้กับเราเราไม่โอเคเอาใจเขามาใส่ใจเรานะใบนี้เปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้นเนาะซึ่งถ้าเกิดคนอื่นทำกับเราเราก็ต้องกลับมารักตัวเองมีศักดิ์ศรีในตัวเองเหมือนกันอย่าให้ใครมาทำร้ายเราได้เช่นกันนะคะโอเคพลังงานประมาณนี้สำหรับคนธาตุดินแบบดีมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาดูดวงกันได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย